สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบลาช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์นั่นเองค่ะ ในส่วนของการแบ่งวันเกิดของช่องเรานะคะ ก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเนาะว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไง สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้นั่นเองนะ ในส่วนของภาพรวมชะตานะคะ ในเดือนนี้เนาะเราได้ทำการเปิดไพ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วตามหน้าไพ่ที่เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีเป็นไพ่หกถ้วยนะคะสามดาบ อ่าสิบดาบนะคะห้าดาบ อัศวินไม้ Strength นะคะหกเหรียญแปดไม้อ่าเจ็ดดาบนะคะแล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะอืม รู้สึกในเดือนนี้คือเลขเจ็ดกับเลขแปดนี้ค่อนข้างเด่นเหมือนกันนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเพราะว่าแบบ เห็นแบบมี เลขเจ็ดเลขแปดขึ้นหลายๆอันเนาะเออหลายๆไพ่นั่นเองเนาะ อันนี้ไม่ได้บอกตัวเลขไม่ได้บอกหวยนะทุกคน <laughs> เพียงแต่ว่าเออมันเห็นแล้วมันแบบเออสะดุดใจอะไรอย่างนี้นะ อ่า ถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่มันแบบเด่นขึ้นมาเลยอะค่ะมันก็คือในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกบางคนอาจจะอยู่ดีๆก็นึก ย้อนไปถึงในอดีตเออหวนนึกถึงอดีตก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความผิดหวังเสียใจในอดีตก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบในเรื่องของคนรักเก่าเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือความทรงจำบางอย่างที่เราเคยแบบพบเจอมาแล้วมันรู้สึกแบบยังฝังใจอยู่อะค่ะ ในเดือนนี้อยู่ดีๆมันก็เหมือนแบบเหมือน flashback กลับไปอะไรอย่างเงี้ยเออนึกถึงแต่บางคนมันอาจจะไม่ได้หมายถึงการนึกถึงอย่างเดียวก็ได้นะบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบอยู่ดีๆเพื่อนเก่าหรือคนรักเก่าอะไรเนี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เออมันเหมือนแบบ เดินเดินอยู่แล้วอยู่ดีๆเจอแฟนเก่าอะอารมณ์ประมาณนั้นนะแล้วมันเหมือนแบบภาพทรงจำเก่าๆความรู้สึก ทุกอย่างมันมันเหมือนมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะเออไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสุขหรือว่าในเรื่องของแบบสิ่งที่เคยทำกันไว้แล้วทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม เออบางคนนะ บางคนคือจริงๆมันเด่นมากแหละเออว่าแบบบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบแฟนเก่ากลับมาขอคืนดีแต่ทีนี้เนี่ยอืม คือถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้นะในพื้นดวงชะตาเนี่ยการที่จะให้โอกาสอะไรกันอ่ะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะเอออย่าเพิ่งแบบ ทำทุกอย่างไปตามอารมณ์อย่างเช่นแบบสมมุติว่าเขากลับมาขอคืนดีพูดด้วย สองสาม ประโยคขอโทษหนึ่งประโยคอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบ โอเคฉันให้อภัยเธอกลับมาเถอะอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งไปยอมเขาตั้งแต่หน้าประตูนะคะทุกคน คือถ้าตามหน้าไพ่จริงๆแล้วอ่ะ เรายังมีความรู้สึกว่าปัญหาหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเป็นประเด็นที่ทำให้เลิกกันนะคะในอดีตนะเนาะมันยังไม่ได้รับการแก้ไข เอออาจจะเป็นในเรื่องของนิสัยของของแต่ละฝ่ายก็ได้หรืออาจจะเป็นประเด็นในในบางเรื่องบางอย่างที่ มันยังไม่ได้ถูกแก้ไข ให้แบบเด็ดขาดเสร็จสิ้นไปอะค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ถ้าเราให้โอกาสใครสักคนแบบรวดเร็วเกินไปอะ มันอาจจะทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกก็ได้เออมันคือแบบอารมณ์มันเหมือนแบบ ประเด็นเดิมมันก็ยังไม่แก้ไขเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมนะ ดังนั้นแล้วว่าควรจะ ควรจะใช้เวลานะคะในการพิสูจน์ความจริงใจเออในเรื่องของความรักหรือแบบ ลองดูถ้าสมมติว่าอยากจะให้โอกาสกันจริงๆก็ลองเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ว่าเออลองดูว่านิสัยเดิมๆนิสัยเก่าๆเขาเปลี่ยนไปแล้วหรือยังหรือ เรื่องราวประเด็นอะไรเก่าๆที่มันเคยทำให้มีปัญหาหรือว่าเลิกลากันไปอ่ะมันมันยังเป็นประเด็นอยู่อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเออลองดู บางคนนะอาจจะหมายถึงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะในเรื่องของแบบ ผู้ใหญ่ฝั่งเขาผู้ใหญ่ฝั่งเราอาจจะไม่ชอบเราอะไรเงี้ยเออหรือผู้ใหญ่ฝั่งเราอาจจะไม่ชอบเขามีประเด็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาที่ทำให้การไปต่อมันมันค่อนข้างยากลำบากอะไรเงี้ยหรือ ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ในการที่จะกลับมาคบหากันอีกครั้งในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอืม เอ่อสิ่งที่อยากให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเอ่อสุขภาพนะคะด้วยความที่มีไพ่ดาบเกิดขึ้นหลายใบแล้วก็ อืมมีความรู้สึกว่าเดือนนี้บางคนอาจจะแบบด้วยความที่ มีทั้งในเรื่องของความเครียดเนาะแล้วก็ในเรื่องของแบบสภาวะอารมณ์ที่มันไม่ค่อยปกติด้วยแล้วก็แบบ เอ่อการไปนึกย้อนระลึกถึงเหตุการณ์เก่าๆในชีวิตที่มันแบบทำให้เรารู้สึกเสียใจผิดหวังอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้จิตใจของเพื่อนๆนะคะมันหมองเศร้าหรือว่ามันทำให้แบบมันดาวลงอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันบางคนอาจจะมีภาวะในเรื่องของหัวใจที่มันแฝงอยู่เออบางคนถ้ายังไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีอาการเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดว่า เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องหัวใจอยู่แล้วอะค่ะอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่หัวใจเราเต้นผิดจังหวะได้ถ้าในในคนที่ ยังไม่ได้มีปัญหาในเรื่องหัวใจเนาะเออแต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของหัวใจอยู่แล้วอ่ะอันเนี้ยต้องต้องระมัดระวังให้ให้ให้ดีๆอ่ะเออให้มากๆเลยอ่ะพยายามแบบ ทานยาหรือว่าควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยไว้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีสิบดาบเกิดขึ้นอ่ะ มัน มันมีเกณฑ์อยู่นะ มันมีเกณฑ์อยู่ที่อาจจะ อ่า ต้องเข้าโรงพยาบาล แอดมิดจนถึงขั้นผ่าตัดอะไรเงี้ยได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเป็นภาพรวมนะคะ แบบโดยรวมมากๆ มันอาจจะไม่ได้เกิดกับใครเลยก็ได้เนาะ เออ ดังนั้นก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นคำแนะนำไปแล้วกัน อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันนะคะ อืม อย่าเพิ่งไปแบบเครียดกังวลนะ ถ้าเพื่อนๆ สมมุติว่าเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วเราก็แบบ เฮ้ย ที่ผ่านมาเราดูแลตัวเองดีมาก เราทานยาตรงเวลาทำตามคำแนะนำของแพทย์สั่งทุกอย่าง เออ พยายามแบบดูแลตัวเอง ควบคุมทุกอย่างดีมาตลอด ไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งที่ทำมาดีอยู่แล้ว ย่อมส่งผลให้ เอ่อ สุขภาพของเพื่อนเนี่ย มันดีดังที่เพื่อนๆได้ปฏิบัติดีมานั่นเอง ไม่ต้องไปกังวลกับมันนะคะ นะ อืม เอ่อ ในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูด หรือในเรื่องของการสื่อสารไว้บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบพูดตรง พูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บาง บางคำพูดเราอะค่ะ บาง wording ของเราบางทีเราก็ไม่ทันได้คิดอะ เออ เราก็พูดโพล่งออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเราก็ยังไม่ได้แบบ อ่า กลั่นกรองหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร การเลือกใช้คำ เออ บางทีแบบการเลือกใช้คำของเราอะ มัน มันอาจจะไม่ค่อยถูกกาลเทศะ ไม่ค่อยถูกจังหวะเวลา บางทีก็พูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จังหวะนรกใช่ไหม เออ บางทีแบบ มันก็โพล่งออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูด การสื่อสารไว้ด้วยนะคะ ทั้ง ทั้งในเรื่องของการพูดแบบ เป็นการพูดต่อหน้า เออ แล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารแบบไม่ว่าจะเป็นการส่งเป็น text เป็น เอส เอ็ม เอส ข้อความ อีเมลต่างๆ อะไรเงี้ย อันนี้อาจจะต้องระวังไปถึงในส่วนนั้นด้วยนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดข้อ เอ่อ เป็นความขัดแย้ง ข้อขัดแย้งได้ เออ อาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดในตัวเราได้นะคะ ยิ่งถ้า มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนะ เออ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังไว้ด้วย เพราะว่ามีเกณฑ์อยู่เหมือนกันที่เราอาจจะแบบมีความขัดอกขัดใจทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานที่เป็นผู้หญิง หรืออาจจะหมายถึง คนในครอบครัวเราก็ได้ค่ะ ที่เป็นผู้หญิง อาจจะเป็นคุณแม่ พี่สาว คุณน้า คุณอา คุณยาย คุณย่า อะไรเงี้ย ได้หมด เออ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังไว้นิดนึง เหมือนกับว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้คุณนะคะ ในช่วงนี้นะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือ เอ่อ ในเรื่องของ call center นี้ก็ต้องระวังนะ มีไพ่เจ็ดดาบขึ้นแล้วมีห้าดาบขึ้น มีความรู้สึกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของเงินในบัญชีของเราไว้ดี เออ หรือเป็นทรัพย์สินอะไรก็ตามที่เราเก็บสะสมเอาไว้อะค่ะ อืม มันมีเกณฑ์ที่แบบเหมือนจะโดนฉกชิง โดนโกง เออ โดนแบบเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ดังนั้นเราต้องระวังในเดือนนี้ให้มากๆนะคะ นะ อย่างอื่นก็ อื ม เท่าที่เห็นเด่นๆนะ ประมาณนี้ อ๋อ นิดนึงละกันเดือนนี้ถ้ามีโอกาสอะค่ะ หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆแล้วกันเนาะ เออ ตามแบบสถานที่หรือตาม เขาเรียกอะไร เป็น เป็น เอ่อ กองบุญ หรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่เราอยากจะทำมาค่ะ ที่เรารู้สึกแบบศรัทธาอยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็ทำตามนั้นได้เลย ทำบ่อยๆ ไม่ต้องเยอะมากแบบ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเน้นว่าทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ เรามองว่าตรงนี้ผลบุญมันน่าจะช่วยแบบหนุนนำทำให้ไอ้อุปสรรคปัญหาหรือว่าเรื่องราวที่มันแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยที่เราจะต้องพบเจอในเดือนนี้มันน่าจะทุเลาเบาบางลงไปได้พอสมควรเหมือนกันนะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของ อ่า การงานกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ไพ่เปิดเพิ่มเติมให้เนาะ เออ ว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมในแต่ละเรื่องอีกบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากการงานกันก่อนนะคะ มาดูกันว่าการงานของเพื่อนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ใบแรกเป็นหนึ่งไม้ ใบที่สองเป็น The Fool นะคะ ใบที่สามเป็นเจ็ดถ้วย และใบที่สี่เป็นสิบถ้วย อืม เรามองว่าในเรื่องงานนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะหมายถึงการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ บางคนได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ หรือว่าบางคนอาจจะแบบ อ่า ออกจากงานประจำมาเพื่อมารับแบบทำงานฟรีแลนซ์ หรือบางคนอาจจะมีงานประจำทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็รับงานฟรีแลนซ์เพิ่มอะไรเงี้ยได้นะคะ เรามองว่าภาพรวมอะเรื่องงานอะโอเคดี แฮปปี้ดี มีทั้งเจ็ดถ้วย สิบถ้วย บางคนได้ทำในสิ่งที่ตัว เอ่อ ที่ตัวเองรัก ที่ตัวเองชอบ ทำแล้วแบบแฮปปี้มาก มีความสุขมาก บางคนอาจจะหมายถึงการแบบกลับไปช่วยดูธุรกิจของที่บ้านก็ได้นะคะ เออ หรือแบบ เอ่อ มีการร่วมทำอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ ดูว่าทุกอย่างค่อนข้างโอเคนะ แฮปปี้ มีความสุขดีนะคะ อืม ถ้าในช่วงนี้มีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานก็โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ไปดูกันต่อในเรื่องของเงินกันบ้าง การเงินนะคะ การเงินในเดือนตุลาคมนี้ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม อีกบ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็น The Martyr Star นะคะ อันนี้เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะที่เกิดขึ้น มี The Chariot นะคะ มีเด็กถือเหรียญและ สามเหรียญ เอ้ย จริงๆเงินดีนะ มีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยบางคนอาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ จากคนที่อายุน้อยกว่าอะไรเงี้ยได้นะ เออ ดูว่าการเดินทางเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีโชค ยิ่งถ้าคนที่ทำงานเป็นแบบเป็นเซลล์หรือต้องไปประสานงานกับคนอื่น แบบต้องมีการเดินทางอะไรเงี้ย เออ หรือถ้าทำเป็นแบบค้าขายขนส่งอะไรพวกเนี้ย เรามองว่าเดือนนี้ค่อนข้างดีนะ เออ ได้รับผลตอบรับที่โอเค ได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะอืม ถ้าจะมีเสียเงินจริงๆ อาจจะเป็นไปในเรื่องของการแบบไปซ่อมแซมรถรายานพาหนะอะไรเงี้ย อาจจะเป็นในเรื่องของการแบบ เขาเรียกอะไรอะ เช็ค เข้าศูนย์ประจำปีอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะอืมหรืออาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือการเปลี่ยนอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะมีในเรื่องของการแบบต้องเสียเงินเสียทองเนาะเออหรืออาจจะหมายถึงบางคนเนี่ยมองแบบเป็นของใหญ่ไปเลยก็ได้เช่นอ่าซื้อยานพาหนะคันใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นไปได้เรามองว่าเงินก็โอเคนะเอองานเงินดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างใบแรกเป็นหกไม้ใบที่สองเป็น The Star ใบที่สามเป็นเจ็ดดาบและใบที่สี่เป็นห้าถ้วยอืมสุขภาพเนี่ยต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะคนที่อ่าหนึ่งคือถ้าถ้าเพื่อนๆทำงานเป็นกะนะเออในเรื่องของสุขภาพอะมันอาจจะถดถอยลงจากการที่แบบเหมือนเราต้องทำงานเป็นกะแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการนอนหลับพักผ่อนการกินการอยู่มันไม่ปกติอ่ะเออนะสองคือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความเศร้าความเสียใจอย่างที่บอกไปตั้งแต่ในพื้นชะตาแล้วว่าไอ้ไอ้สิ่งเนี้ยมันจะทำให้เหมือนจิตใจเราว่ามันหมองเศร้าลงมันทำให้แบบ drop ลงน้อยมากอะไรเงี้ยพอจิตใจเรามันไม่ดีอ่ะมันซึมมันเศร้ามันแย่มันไม่โอเคอะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลกับสุขภาพร่างกายไปด้วยนั่นเองเอ่อเรามีความรู้สึกว่าถ้าช่วงเดือนนี้สิ่งที่อาจจะต้องระวังเลยอ่ะก็คือในเรื่องของข้อข้อเท้าข้อนิ้วเท้าอ่ะเออบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเกาเหรอเออก็เป็นไปได้หรืออาการปวดตามข้อต่างๆอะไรเงี้ยค่ะนะอืมด้วยความที่มันมีเจ็ดดาบกับเจ็ดดาบขึ้นทั้งในพื้นชะตาแล้วก็ในนี้เนาะเราอยากให้เพื่อนๆถ้ามีโอกาสอะค่ะถ้าสุขภาพดีอยู่แล้วอะถ้ามีโอกาสก็ลองไป check up ประจำปีเออไปตรวจสุขภาพประจำปีดูเผื่อว่ามันเจอความผิดปกติอะไรบางอย่างที่มันแอบแฝงอยู่แบบยังไม่ได้แสดงออกมาเด่นๆอะไรเงี้ยค่าเลือดหรือค่าอะไรบางอย่างในตัวเราอะค่ะต่อให้มันยังไม่ได้สูงแต่ถึงขั้นที่มันจะต้องแบบแสดงออกมาว่าป่วยเป็นโรคอะแต่ค่ามันอาจจะสูงพอสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ทันท่วงทีในการที่จะแบบว่าเออดูแลรักษาตัวเองอะเนาะอืมนะน่าจะประมาณนี้นะบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของอาการปวดหัวไมเกรนด้วยก็ได้นะหรือมีอาการแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะอาการวิงเวียนศีรษะหรืออะไรพวกนี้ได้เหมือนกันมันเหมือนมีมีอาการบางอย่างที่ระบบประสาทระบบสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออยิ่งถ้าแบบคนที่มีปัญหาในเรื่องของหัวใจอะไรพวกนี้มันก็คือเป็นเป็นโรคที่เกี่ยวกับในเรื่องของเลือดลมใช่ไหมเออมันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ไปกับในเรื่องของระบบสมองระบบประสาทอะไรเงี้ยได้เออนะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะในเดือนนี้นะ ถ้ารู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติก็ถ้าเป็นไปได้ลองไปพบแพทย์นะคะ เออ ลองไปเช็คดูหน่อยว่า เอ้ย มันมีอะไรผิดปกติไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ไปดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกเป็นหนึ่งไม้นะคะ ใบที่สองเป็นเด็กถือถ้วย ใบที่สามเป็น The High Priestess นะคะ แล้วก็ใบที่สี่เป็นราชินีเหรียญ อืม เราว่า อ่า ถ้าจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ให้เชื่อในเซนส์ของตัวเอง เออ แล้วก็ถ้าในช่วงที่ผ่านมาใครไปขอพรในเรื่องของโชคลาภเงินทองจากเทพที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง เรามองว่าในเดือนนี้ท่านก็จะประทานพรให้นะ เออ มีโอกาสที่จะได้นะคะ เอ่อ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ มันก็จะมาในเรื่องของการที่แบบมีคนหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของงานมาให้ โอกาสใหม่ๆ แบบธุรกิจใหม่ๆ หรือแนวทางในการทำธุรกิจใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของการแบบได้ที่ปรึกษาที่ดีก็ได้ เออ ในสิ่งที่เรากำลังแบบติดขัดมีปัญหาอยู่นะคะ นะ อืม อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโชคอย่างหนึ่งได้เหมือนกันเนาะ ถามว่าเด่นในเรื่องของการเสี่ยงไหมหรอ มองว่ามีโอกาสแต่น้อยอยู่ เออ มัน มันไม่ได้เยอะมาก เออ อาจจะแบบได้มากรุบกริบนิดหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ได้เยอะ แบบไม่ได้เด่น อืม นะคะ ไปดูกันในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักภาพรวมความรักในเดือนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ใบแรกเป็น เอ่อ ราชาดาบ ใบที่สองเป็นห้าถ้วยนะคะ ใบที่สามเป็น Strength โอ้ มี Strength ขึ้น สองใบเหมือนกัน และใบสุดท้ายเป็นสามถ้วย อืม ถ้ามองในมุมคนโสดนะ ถ้า เอ่อ คุณเป็น ถ้าเพื่อนๆเป็นคนโสดที่เคยมีอดีตมา เคยคบใครมา เคยมีแฟนเก่ามา เรามองว่าเพื่อนๆยังไม่ move on จากคนเก่า ยัง ยังไปวนคิดถึงอยู่แต่เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ย มันยัง move on ไม่ได้นะคะ กับอีกทีนึง ถ้าไม่ได้มีคนเก่าในชีวิตเลยอ่ะเรามีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาอาจจะเคยไปประทับใจกับใครสักคนหรือเปล่าแบบรู้สึกดีๆกับเพื่อนสักคนหนึ่ง แต่ว่าในเดือนนี้น่าจะได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่ เอ่อ เป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วแหละว่าคนคนนั้นเขาอาจจะแบบไม่ ไม่ได้คิดกับเราเกินเพื่อนอะไรเงี้ย ทำให้เพื่อนๆรู้สึกแบบผิดหวังเสียใจได้ เออ เป็นไปได้นะ ในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเรามองว่าอืม มันเหมือน มันเหมือนคนที่ เอ่อ ถ้าไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งยัง move on จากรักเก่าไม่ได้ ก็อาจจะมีคนเก่าๆในชีวิตกลับมา หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนใหม่ๆเพิ่มเข้ามา เออ ทำให้ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันไปต่อไม่ได้อะค่ะ อาจจะแบบ ตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์กันไปนั่นเอง อืม นะ ในส่วนของคนมีคนรักแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ เรามองว่ามันอาจจะเคยมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งปัญหานั้นอาจจะยังทำให้เพื่อนรู้สึกแบบ เสียใจอยู่อะเออ มัน มันเหมือนมันยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างที่บอกไปตั้งแต่ในพื้นชะตา ไอ้ ไอ้ปัญหานั้นอะต่อให้เราบอกว่าโอเคไม่เป็นไร เราให้อภัยแล้วโน่นนี่นั่น แต่ว่าในใจเรามันยังติดอยู่อะกับไอ้ปัญหานั้นหรือประเด็นนั้นๆอยู่อะค่ะ บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการมีมือที่สามก็ได้ หรืออาจจะหมายถึง มือที่สามเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงแบบเป็น เป็นในเรื่องของของชู้สาวก็ได้นะ อาจจะมาจากในรูปแบบของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ เออ หรืออาจจะเป็นแบบเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้าง คนรักเราที่เขาเหมือนแบบมาคอยพูดยุแยงหรือมาพูดทำให้แบบเหมือนเรากับคนรักแบบมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วการที่แบบทุกวันนี้เรายังคบกับเขาอยู่ยังยังแบบว่า อ่าประคองความสัมพันธ์อยู่แน่นอนว่าคนในชีวิตของเขาหรือคนในชีวิตของเราที่มันมันเป็นตัวปัญหาตรงเนี้ยมันก็ต้องยังอยู่ถูกไหม <laughs> เพราะว่ามันจะเลิกคบกันก็ไม่ได้ถ้าแบบคนในครอบครัวหรืออะไรเงี้ยใช่ปะล่ะ เออ มันมันก็เลยยังรู้สึกว่าเป็นปัญหาที่ติดตามกันมาอยู่อะค่ะนะ อืม กับบางคนนะ บางคนจริงๆอาจจะมีการตัดสินใจแล้วที่จะยุติความสัมพันธ์กัน ขอแบบถอยออกมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ย รู้สึกแบบจบแต่เจ็บ ใช่ไหม เจ็บแต่จบ จบแต่เจ็บ เออ ประมาณเนี้ย <laughs> อืม มัน มัน มันรู้สึกว่าแบบว่า พอแล้ว เออ รู้สึกแบบปัญหาเนี้ยมัน มันมีมาเนิ่นนานแหละ พอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็อย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสมากนะ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันอาจจะ เกิดหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้เนาะ ก็ฟังเอาไว้เป็นแนวทาง อย่าเพิ่งไปกลัว อย่าไปซีเรียสกับมัน ถ้าความสัมพันธ์ทุกวันนี้มันดีอยู่ คนรักเราดี เออ ทุกอย่างมันดีอ่ะ เราก็แค่ทำทุกๆวันให้มันดีนะคะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียดกับไอ้คำทำนายอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงโดยรวม เออ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ดวงของเพื่อนๆเนาะ แบบมันไม่ใช่ดวงส่วนตัว เออ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงนั่นเองนะคะ นะคนเกิดวันศุกร์มีเป็นล้านใช่ไหมเออ เราอาจจะเป็น เราอาจจะไม่ใช่หนึ่งในล้านนั้นไง ที่ ที่แบบว่า จะ เกิดตามในคำทำนายนี้นั่นเองนะ โอเค เอามาดูกันในเรื่องของคำแนะนำกันบ้างนะคะ คำแนะนำในรอบนี้เรายังใช้เป็นไพ่พันตาออราเคิลอยู่นะคะ โอเค อ่ะ ใบที่เพื่อนๆได้นะคะ เป็น อือหือ นิดนิรันดร์ค่ะ มาดูกันว่านิดนิรันดร์มาบอกอะไรเพื่อนๆบ้างนะคะ เขาบอกว่าความรักนะคนโสดเนี่ย โสดยาวๆไปเลยจ้า โสดไปชั่วนิรันดร์เลยจ้า ก็ อืม ถ้าตามหน้าไพ่จริงๆนะ ตรงนี้อาจจะหมายถึงคนที่ยัง move on จากรักเก่าไม่ได้ อย่างที่บอกไปอ่ะ เออ มันก็เลยยังแบบ ไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครได้ มันก็คงยังต้องโสดต่อไปนั่นแหละเนาะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ เขาบอกว่าถึงแม้จะตายจากแต่รักยังคงอยู่ในใจเสมอ อืม อันนี้อาจจะหมายถึงในแง่มุมของคนที่ต้อง ต้องเลิกลาหรือแบบ เอ่อ ยุติความสัมพันธ์กันไปอะค่ะ มันเหมือนกับ คนที่ไม่ได้เลิกกันเพราะว่าไม่ได้รักกันอะ เออ แต่ว่ามันอาจจะเลิกกันด้วยปัจจัยอื่นๆ อย่างที่บอกไปอะเนาะ เออ นะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในเรื่องงานนะคะ บอกว่ายังลาออกไปไหนไม่ได้ ต้องทำงานที่นี่ต่อไปชั่วนิดนิรันดร์ โอ้ ก็ ถ้าตักจากหน้าไพ่เรื่องงานนะ จริงๆเรื่องงานโอเคนะ ก็ถ้าที่ทำงานเดิมที่ทำงานที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้มันดีว่ะ เออ จะออกทำไมใช่ไหม เออ ยิ่งถ้าว่าบอกว่าจะได้อยู่ไปช่วงนี้นิรันดร์นั่นแปลว่า โอเค ฉันก็จะ ไม่ ไม่ต้องไปไหนแล้ว ฉันจะไม่ ไม่ได้อยู่ใน list ที่เขาจะ lay off หรือแบบไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียดในเรื่องงานเนาะ ก็อยู่ที่นี่แหละ ทำต่อไปอะไรเงี้ย แฮปปี้ เออ มองในแง่บวกนะคะ เงินนะ เขาบอกว่าสถานการณ์การเงินเงียบเหงาไร้วี่แววการหมุนเวียนมานะคะ อืม จากตะกี้ที่เปิดเรื่องเงิน โอเคอยู่นะ เออ ไม่ ไม่ได้เจอว่ามันจะดูว่ามีปัญหาอะไรนอกจากว่าจะต้องนำเงินไปใช้ในเช่นเรื่องการเดินทาง การซื้อยานพาหนะคันใหม่ หรือการต้องไปแบบซ่อมแซม maintenance ยานพาหนะ หรือถ้าในแง่มุมที่แย่กว่านั้นก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของการ เอ่อ ต้องนำเงินไปดูแลในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะ อืม แต่มันก็ยังโอเคนะ มีเงินอยู่นะ ไม่ ไม่ได้ว่าแบบจะขาดสภาพคล่องนะคะ สุขภาพนะ เขาบอกว่าเอาไงดีล่ะ จะบอกว่าไม่รอดก็น่ากลัวไป เอาเป็นว่าระวังกุหนาม เอ่อ ขอไว้ระวังหนามกุหลาบปักมือละกัน อืม เรามองว่าสุขภาพเดี๋ยวนี้ต้องระวังมากๆนะ คน คนที่เกิดวันศุกร์ พยายามดูแลตัวเองให้ดีเนาะ เออ ถ้าใครดูแลตัวเองดีอยู่แล้วแบบ เอ่อ หมั่นออกกำลังกาย ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนเพียงพอทานน้ำ ที่แบบเพียงพอต่อวันอะไรเงี้ย ก็ถ้าดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว ทุกอย่างมันจะดีเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ เคล็ดลับนะ เขาบอกว่ารออะไรรีบไปทำบุญ เออ เนี่ยเห็นไหม เขาก็บอกว่าให้รีบไปทำบุญนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะ เดือนนี้ก็หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะ อืม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลปกปักรักษาตัวเราด้วยนะคะ ท่านจะได้แบบมีพลังบุญนุ่นนำช่วย ทำให้เวลาที่เราต้องพบเจอกับปัญหาเลยอะไรเงี้ยท่านก็จะมีพลังบุญตรงนี้เนี่ยไปช่วยเราอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะโอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์นะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการช่วย support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปคำทำนายจากช่อง DaraYan Channel การไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ